สวัสดีค่ะสวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์พบกับวรดาผ้าคามนะคะ วรดาก็ มีสินค้าดีๆมารีวิวมาอ่าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ มีของดีๆอะไรก็มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้วรดาก็จะได้มาให้ท่านเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อสำเร็จรูปนะคะ เป็นเสื้อฝ้ายผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมคามแท้ของสกลนครนะคะ วันนี้เราเพิ่งตัดมาเสร็จพิเศษเลยนะคะ มีอยู่หกตัวเท่านั้นนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ วันนี้ฟ้ากำลังจะตกฝนกำลังจะลงฟ้าเริ่มร้องแล้วนะคะ วรดาจะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องดีๆในราคาพิเศษนะคะ จากราคาแปดร้อยเก้าสิบไม่ขายวันละราคาเพียงตัวละหกร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้ยกให้พ่อแม่พี่น้องมีจำนวนจำกัดหกตัวเท่านั้นนะคะ ขอยก number หนึ่งเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ วันนี้วรดาขอยกเป็น number หนึ่งเลยนะคะ number หนึ่งตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะสี่สิบสองนะคะ คนใหญ่กว่าวรดานิดหนึ่งใส่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นอกสี่สิบสองนะคะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสองยาวยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อเข็นมือนะคะ เป็นซิปข้างแบบนี้นะคะ เป็นซิปข้างตรงนี้นะคะ อ่าซับกาวนะคะ แต่เราจะซับเฉพาะด้านนี้นะคะ ตรงนี้หนังเดียวนะคะ แต่บ้านอื่นไม่ซับนะคะ เป็นผ้าเข็นมือแท้แน่นอนเลยนะคะ เป็นผ้าเข็นมือของสกลนครนะคะ วันนี้เรานำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ เพียงตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ อกสี่สิบสองวรดาต้องรีบเด้งด่วนเลยนะคะ เพราะว่าดูเหมือนฝนจะตกนะคะ อากาศครึ้มๆเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะวรดาเก็บร้านเข้ามาแล้วนะคะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ตัวละหกร้อยห้าสิบยก number หนึ่งนะคะ อกสี่สิบสองนะคะ เอฟ ซี ค่ะตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ อกสี่สิบสองนะคะ สวยนะคะ ดูลายดีๆนะคะ ลายเอสผสมลายปักนะคะ ขายในราคามิตรภาพนะคะ เพียงหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าขนส่งก็รอบละห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยเป็นผ้าเข็นมือนะคะ ขอยกเป็น number หนึ่งผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็นตัวที่สองนี้นะคะ ตัวที่สองในอกสี่สิบสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ อกสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ อกสี่สิบสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อกสี่สิบสี่นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ อกสี่สิบสี่ยาวยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้ number สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ อันนี้ number สองนะคะ วรดาขอยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ number สองค่ะ number สองปักเรียบร้อยนะคะ สวยงามมีกระเป๋าอันนี้ใส่ใช้ได้นะคะ ซิปก็ดูอยู่ด้านข้างนี้นะคะ ซิปอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องรีดเรียบร้อยสวยงามนะคะ ของเพิ่งตัดมาได้ได้เพียงหกตัวนะคะ อันนี้อกสี่สิบสี่ number สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ มาช้าหมดอดนะคะ ข้อสำคัญ เอฟ ซี ค่ะแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจในการดูช่องวรดานะคะ ขอให้ดู อี พี เป็นหลักนะคะ แล้วท่านก็ดูว่าวรดายกเบอร์อะไร ถ้าท่านไม่ได้ดู อี พี แล้วก็ไม่สามารถจะดูให้ท่านชัดเจนได้นะคะ number สอง หกร้อยห้าสิบบาทจ้า หกร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้ต้องเร่งด่วนนะคะ ลูกฝนจะมา ต่อมาก็มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบห้านะคะ ลาย เอส นะคะ ลาย เอส ลายพระราชทานนะคะ ลาย เอส นะคะ ลาย เอส อันนี้อกสี่สิบห้ายาวเท่ากันนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะ นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อกสี่สิบห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะ อกสี่สิบห้านะจ๊ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจากแปดร้อยห้าสิบไม่ขายขายเพียงหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ ผ้าเข็นมือนะคะ ผ้าเข็นมือคามของสกลนครนะคะ คามของสกลนครนะคะ ตัวละหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆชิวๆให้พ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สามนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อมานะคะ ต่อมาเป็น number สี่นะคะ number สี่อันนี้เป็นอกสี่สิบหกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อกสี่สิบหกนะคะ สวยค่ะ เป็นลายคามนะคะ คามสีพื้นนะคะ สีพื้นอันนี้สีสไลด์นะคะ สไลด์ลายเปลือกไม้ลงนะคะ อกสี่สิบหกนะคะ ขายในราคาเดียวกันนะคะ เพียงหกร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบสวยค่ะ number สี่นะคะ อันนี้กระเป๋าใช้ได้นะคะ กระเป๋านี่ก็ปักฉลุอย่างดีเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านดูดีๆนะคะ แต่ตัวนี้ดูด้านหลังนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ดูด้านหลังนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูด้านหลังนะคะ ดูด้านหลังนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ ดูด้านหลังนะคะ งามค่ะ อกสี่สิบหกนะคะ number สี่นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามนะคะ เนื้อผ้าแน่นนะคะ ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ เป็นผ้าคาม ผ้าฝ้ายย้อมคามของสกลนครนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ห้านะคะ ตัวที่ห้านี่ก็อกสี่สิบหกนะคะ อกสี่สิบหกมีอยู่สองตัวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยค่ะ อกสี่สิบหกมีอยู่สองตัวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สวยจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเราสวยค่ะ พร้อมขายนะคะ แท้แน่นอนเลยนะคะ โอเคนะคะ สินค้า สินค้าเรามาตรฐานนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรานำมาเสนอให้พ่อแม่พิเศษเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายจ้าอกสี่สิบหกนะคะ อันนี้ number ห้านะคะ เพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ราคาเก้าร้อยกว่าไม่ขายขายเพียงหกร้อยห้าสิบนะคะ เป็นฝ้ายเข็นมืออย่างดีเลยนะคะ ลายปักพร้อมเรียบร้อยเลยนะคะหกร้อยห้าสิบนะคะหกร้อยห้าสิบท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขาย วันนี้เรามาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ number ห้าจ้า Number ห้านะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหกร้อยอันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ สวยค่ะ มีซิปด้านข้างเหมือนกันนะคะ มีซิปด้านข้างนะคะนี่ค่ะซิปนะคะ ใส่ได้สบายสบายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่สบายเลยนะคะ ใส่อยู่บ้านใส่กับกางเกงยีนใส่กับสปายได้นะคะ สวยหรูนะคะ เพียงหกร้อยห้าสิบบาทจ้า และวันนี้เราก็จะมีมาตัวที่หกนะคะ ตัวที่หกคือตัวสุดท้าย อันนี้วรดาจะติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้หลงมีเบอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้อกสี่สิบแปดนะคะ สวยใหญ่นะคะ อกสี่สิบแปดนะคะ อกสี่สิบแปดใหญ่งามนะคะ อกสี่สิบแปดนะคะ สวยจริงๆนะคะ งามนะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะวรดาขอยกเป็น number หกนะคะ number หกนะคะ ตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอดูดีๆนะคะ สวยนะคะ อกสี่สิบแปดตัวนี้มีตัวเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีตัวเดียวนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะจ๊ะ อกสี่สิบแปดจ้า ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นสีล้วนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ด้านหลังเป็นสีล้วนนะคะ เป็นสีล้วนงามมากเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ รีบแคปรีบแคปเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอนะคะนำเสนอสินค้ามาตรฐานนะคะ สวยค่ะ สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ผ้าไม่ซับกาวแต่เป็นเข็นมือนะคะ เป็นผ้าเข็นมือ เนื้อแน่นนะคะ ใส่ดีนะคะ สวยนะคะ ใส่สบาย ตัวละหกร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายจ้า ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์มาเลยจากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ และวันนี้เราก็มีนำเสนอให้ท่านคือเสื้อนะคะ เสื้อเข็นมือไม่ซับกาวนะคะ ผ้าเข็นมือซับกาวครึ่งตัวนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ ขอให้ท่านดู อี พี ให้ชัดเจนนะคะ แล้วท่านก็จะบอกได้ว่าท่านอยากได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ คุณแม่บางท่านโทรมาหาวรดาบอกคุณแม่อยากได้เบอร์แปดเบอร์เจ็ดเบอร์แปดแล้วก็ถามไปว่า อี พี ไหนคะคุณแม่จ๋าไม่รู้ มันมีเจ็ดกับแปดแปดกับหกก็ใช่ค่ะ ทุกคลิปมีแปดกับหก หกกับเจ็ดหมดเลย แต่ว่าเราต้องดู อี พี นะคะ คุณแม่จ๋าถ้าคุณแม่สนใจคุณแม่ดู อี พี ดีๆนะคะ แล้วโทรมาหาวรดาวรดาสามารถจะดูให้ท่านได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ในวันนี้เราก็มานำเสนอให้พ่อแม่ดีๆงามๆเลยนะคะ สินค้าสวยจริงพร้อมขายนะคะ สวยจริงพร้อมขายขอให้ท่านแคปหน้าจอขอให้ท่าน add ไลน์ได้จากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ กติกาก็เหมือนเดิม โอนก่อนส่งสินค้านะคะโอนก่อนส่งสินค้าวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูให้ท่านเลือกดีๆ เพราะว่าวรดาจะขายของตรงหน้าปกทุกชิ้นไม่ให้มีปัญหานะคะ ไม่ต้องตีกลับไปกลับมานะคะ นอกจากบางครั้งที่ <coughs> อุบัติเหตุจริงๆนะคะ ที่วรดาหลงลืมก็ขออภัยนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ วันนี้ก็ อุบิเหตุของอันคุณแพทนะคะ ที่อยู่อังกฤษนะคะ ส่งไปให้คุณน้องอ้อที่อยู่สมุยนะคะ เป็นกระโปรงคนละลาย เพราะว่าวรดาห้อยไว้แล้ว แต่เขามาหยิบอีกทีหนึ่งแล้วว่าลูกหลานห่อช่วยก็เลยหลงกันนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้เราก็มีมานำเสนอนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดเข้ามาเลยค่ะ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ ได้ฝากดูโฆษณาให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ